กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุดท้ายชัยจันทึกที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบบัญชีกรมบัญชีกลางขอนำเสนอรายงานผลการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง สรุปผลการตรวจสอบรายงานการเงิน รายงานการเงินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรายงานการเงินของกองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดทำขึ้นโดยถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐที่กระทรวงการคลังกำหนดสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง รายงานการเงินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งสาม ล้านบาทหนี้สินรวมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดสาม ล้านบาททำให้มีสินทรัพย์สุทธิทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสามศูนย์ ล้านบาท โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมีรายได้รวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดห้าห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ทำให้มีรายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ล้านบาทลดลงจากปีก่อนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง ล้านบาท สอง รายงานการเงินของกองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน กองทุนมีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยไม่มีหนี้สินทำให้มีสินทรัพย์สุทธิเท่ากับสินทรัพย์รวมจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยกองทุนมีรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหกเก้า ล้านบาทมีค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาททำให้มีค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้สุทธิจำนวน แปดสิบหกจุดศูนย์หก ล้านบาทนะคะโดยกรมบัญชีกลางได้ให้ข้อเสนอแนะโดยรวมเกี่ยวกับการบันทึกรายการบัญชีให้ถูกต้องตรงกับผังบัญชีมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอนะคะและการกำหนดแนวทางการควบคุมภายในสำหรับการตรวจสอบพัสดุประจำปี ข้อสองหลักนะคะในเรื่องของสรุปผลการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้มีการปฏิบัติงานส่วนใหญ่เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างไรก็ดียังมีข้อคลาดเคลื่อนในการปฏิบัติงานบางส่วนซึ่ง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแจ้งว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ถือปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้องตามข้อสังเกตแล้วนะคะ สาม สรุปผลการตรวจสอบด้านการดำเนินงานนะคะสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้นะคะในเรื่องของเรื่องแรกนะคะการติดตามเลขลัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณ โดยภาพรวมอาจจะยังต่ำกว่า มติคณะรัฐมนตรีนะคะอย่างไรก็ตามในส่วนของการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนก็ค่อนข้างจะต่ำกว่ามติคณะรัฐมนตรีค่อนข้างมากนะคะ สอง ในเรื่องของการบริหารแผนการตรวจสอบ การปฏิบัติงานตรวจสอบภาพรวมถือว่าสูงกว่าเป้าหมายนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของผลการตรวจสอบทางด้านการเงินก็จะต่ำกว่าเป้าหมายเล็กน้อยนะคะ สาม ในเรื่องของการบริหารแผนงานงานโครงการ การดำเนินโครงการตามยุทธศาสตร์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โครงการเนี่ย พบว่าอาจจะยังมี โครงการที่ล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด โครงการนะคะ ก็คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดเก้าหก อันนี้ก็ล่าช้าในรายละเอียดของแต่ละโครงการแตกต่างกันไปนะคะ ข้อย่อยที่สี่นะคะ หรือ สามจุดสี่ เนี่ยนะคะ คือการบริหารสินทรัพย์และพัสดุ เกี่ยวกับการดำเนินโครงการก่อสร้างและการเบิกจ่ายยังโดยภาพรวมอาจจะยังล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนเท่าใดนักนะคะ ในส่วนของ พัสดุเองก็อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของ การตรวจนับพัสดุที่อาจจะยังไม่ตรงตามทะเบียนพัสดุ ตามที่ สำนักงานมีทะเบียนอยู่นะคะ และในเรื่องของการจัดเก็บ ค่าธรรมเนียมการปฏิบัติงานตรวจสอบทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเอง ไม่ได้มีการยังไม่ได้มีการปรับแก้ไขระเบียบที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าได้มีการยกเว้นและก็ผ่อนผันการจัดเก็บค่าธรรมเนียม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ให้ให้เป็นไปในอัตราที่เท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นนะคะ ส่วนการออกอนุบัญญัติมีอนุบัญญัติที่เหลืออยู่ประมาณ สาม เรื่องนะคะ ทางสตงอาจจะยัง ไม่ไม่ได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่า ทราบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการ ปรับแก้ไขแล้วก็มีการออกอนุบัญญัติเพิ่มเติมไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คงเหลือประมาณสองเรื่อง ทั้งนี้ในส่วนของปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทางกรมบัญชีกลางได้มีการแจ้งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทราบ ปัญหาอุปสรรคซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็ยินดีที่จะรับทราบปัญหาอุปสรรคและแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องต่อไป ทั้งนี้รายละเอียดก็ปรากฏตามเล่มรายงานการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่นำเรียนต่อวุฒิสภาแล้วค่ะ จึงนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบค่ะ